หน่วยขึ้นตรงทหารบกกองพลทหารม้าที่หนึ่งและหน่วยขึ้นตรงกองพลทหารม้าที่หนึ่งจำนวน สองร้อยสิบ นาย ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ให้ทรงหายจากพระอาการประชวร โดยมีพันเอกสุชาติพุ่มสุวรรณ รองผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่หนึ่งเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ณ บริเวณพุทธมณฑล อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นเขตพื้นที่รับผิดชอบของหน่วย ด้วยการนำเครื่องจักรพร้อมอุปกรณ์เครื่องมือ มาร่วมกันทำความสะอาดเก็บกวาดใบไม้ ตัดแต่งกิ่งไม้ใบหญ้าที่บริเวณดังกล่าว ทั้งนี้เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และร่วมกันทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและส่วนรวม เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ ส่งผลให้เป็นบุคคลที่มีคุณธรรม จริยธรรมในการดำรงชีวิตต่อไป